สวัสดีนะผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม eFootball 2026 นะครับอยู่กับผมอีกแล้วบัง Yut Studio นะครับวันนี้เราจะมารีวิวซ้ายธรรมชาติขวาสิ่งแวดล้อมนะครับผมนะนักเตะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปล่อยออกไปนะครับผมนะเพราะว่ามีคดีนะเพราะในอังกฤษมันค่อนข้างรุนแรงนะครับผมนะก็เลยปล่อยไปที่โอลิมปิกมาร์เซย์เมสันกรีนวูดนะครับผมแล้วไป เขาเรียกว่าไงนะไปเกิดใหม่ที่มาร์เซย์เลยนะผมโหฤดูกาลนี้ก็ยิงถล่มทลายฤดูกาลนี้ก็ยิ่งถล่มทลายครับไปอีกเพราะว่า เมสันกรีนวูดไปยิงยูฟ่าด้วยนะโอ้โห ต่อยอดได้อย่างสุดยอดเลยนะครับผมนะก็เราจะมารีวิวกันนะก็จะเป็นร่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมนัดล่าสุดเลยนะครับ ก็สูง 181 นะครับผมถนัดเท้าขวานะอายุ 24 เลยนะนะเราก็ใช้เมสันกรีนวูดตั้งแต่ ภาคที่ยังเป็นบอลทองอยู่นะตอนนั้นบอลทองโอ้โหเปลืองการอัพชิบหายเลยถ้าใครทันนะโอ้โหแบบเปลืองการอัพมากนะครับผมนะในการอัพกรีนวูดเป็นแค่บอลทองเลยแม่งแบบเปลืองการอัพชิปอะนะครับผมนะแม่งตันร้อยนะผมนะตันร้อยหรือ99ผมจำไม่ได้เลยแต่ว่า บอลทองนะแต่เปลืองชิบหายเลยผมเปลืองไงเนี่ยเปลืองที่อัพอะชิบหายเลยนะ <laughs> ผมบอกเลยว่า เสียอย่างเดียวก็คือสไตล์นะเป็นสไตล์ deep lying forward นะครับผมเสียดายมากเลยถ้าเป็นสไตล์แบบ goal poacher นะ มันจะ perfect มากเลยเสียดายเป็นสไตล์ deep lying นะครับผมนะมาเรามาเจาะค่าพลังกันเลยนะ full ball rating นะครับผมอยู่ที่ 100 นะครับไม่ลดไม่เพิ่มแล้วตามฟอร์มไม่เกี่ยวนะผม100คือ100 เลยนะครับ Attacking Awareness การหาช่อง 85 Ball Control Dribbling Tight Possession 90 92 90 นะเพราะว่านักเตะที่ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้แบบว่าอึดอาดเลี้ยงไม่ได้ตรงนี้ก็เลี้ยงได้นะครับ คม 89 ได้ boost มาด้วยคมกริบนะครับผมนะเพราะว่าได้ boost มาจากโค้ชฟาบิโอคาเปโลนะครับก็ทำให้นักเตะคมขึ้นในหลายๆคนนะครับผม ผ่านโค้งไม่ค่อยดีนะกิน boost เน้นซัดเต็มข้ออย่างเดียวนะผมนะ แล้วก็ speed ต้นนะ92 91 นะถือว่าโอ้โห กำลังดีเลยนะ King Power ยิงแรง 93 นั่นแหละเน้นแบบซัดตู้มอย่างเดียวนะครับผมนะ Balance 85 นะ stamina 85 นะครับผมเท้าซ้ายเท้าขวาไม่ต้องพูดครับเท้าซ้ายเท้าขวานี่เท่ากันเลยนะกรีนวูดนะครับผม very high นะครับมาดู skill บ้าง skill ผมเสียดาย skill เดียวเลยก็คือไม่มี skill double touch นะ มี Marseille turn นะครับผม chop turn นะครับ cut behind and turn นะครับ long range curler นะครับ long range shooting นะครับ first time shot toe passing outside curler super sub fight spirit นะครับผมนะ ถ้ามี double touch นะสมบูรณ์แบบผมพูดเลยว่าสมบูรณ์แบบมากสำหรับกรีนวูดร่างนี้นะครับผมนะไปเดี๋ยวเราจะพาไปตะลุย rank กันนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเรานะครับผมไปเราไปเจอกันที่หน้าจับคู่เลยครับ เอาละตอนนี้จับคู่ติดเป็นที่เรียบร้อยเจอค่าพลัง 3,153 ถือว่าไม่ค่อยเจอนะค่าพลังน้อยแบบนี้ใน rank ประมาณของผมนะ 1,600 1,700 นะไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่นะครับก็ช่วงนี้ผมได้ stream แล้วนะครับผมในช่องนะครับ1 ทุ่มตรงนะครับผมมา ดูกันได้สนับสนุนกันได้นะครับก็มีลิงก์ donate อะไรเรียบร้อยนะครับก็สามารถมาสนับสนุนนะครับผมนะกันได้นะครับผมก็เข้ามาดูกันได้ให้กำลังใจกันได้นะครับผมนะก็เข้ามากดไลค์กดติดตามมันได้กดแชร์กันได้นะครับผมก็ stream 1 ทุ่มตรงนะครับสามารถ เข้ามารับชมได้เลยนะโอ้โหทีมเขาเป็นมามูดคู่ฟาร์มัตเทนนะ นั่นแหละนะครับเข้ามาติดตามมันด้วยนะ stream ทุกวันเกือบทุกวันนะครับเพราะว่าผมจะเว้นช่องว่าง เดี๋ยวดิผมเว้นช่องว่างวันศุกร์ไว้ไม่ศุกร์ก็เสาร์นี่แหละผมจะหยุด1 วันนะเพื่อจะทำการบ้านนะเพราะว่าผมก็ยังเรียนอยู่นะครับผมนะก็ต้องมีวันที่ทำการบ้านกันบ้างนะครับผมนะก็เข้ามาดูกันได้นะครับ มาแล้วโค้ชฟาบิโอคาเบโลแหมจับมาที่กินวูดรู้งานจริงๆครับกล้องเนี่ยรู้ว่าผมจะมารีวิวกินวูดแล้วก็จับมาเลยที่กินวูดนะผมนะนั่นแหละผมบอกแล้วกินวูดเสียดายสไตล์มากนะผมนะถ้าเป็นสไตล์อื่นนะแบบสไตล์แบบ goal poacher นะโอ้โห ยิงยับแน่นอนครับ เกมเริ่มครับโรดี้ อีโมบี้สกิดสก้อยมาสวยครับกินบูสกินวูดแล้วก็เบิ้ล1-2จังหวะเดียวโอ้โหเอาเดเบโรได้อยู่เดเบโรยกยาวๆไปอุ้มเลยก็จะแหลบบล็อกครับผม ทีมเขานี่ก็ค่อนข้างโหดนะไม่ใช่แบบว่าจะค่าพลังน้อยแล้วไม่โหดนะโหดอยู่นะ เอาละเดเบโร ขออนุญาตเปิดแบบนี้แล้วกันนะเปิดแบบนู้นแม่งไม่ค่อยได้ลุ้นมาช่วงหลังๆ แล้วก็เปิดหยอกเข้าไปอเลสอีโมบี้ไม่ลงที่ตอริสด้วยแล้วจะเจอสวนมาเลยเอปเป้ยังไง โอ้ยอ๋อทันโอเค ดิฟารังโกบาเลซี่ครับเข้าไปช็อตนี้ครับกินวูสนั่นแหละกินวูสมันชอบแบบ เนี่ยลงมาแล้วกินวูส speed ไม่ได้กินวูสหนีไม่ได้หนีไปหนึ่งกินวูสสับหลอกเลยซัดตรงนี้หูติดบล็อกแม่ผมน่าจะแตะอีกหนึ่งครั้งก็เพื่อซัดเสาไกลนะ อุตส่าห์ speed ติดเข้าไปแล้วผม เตะมุมอีกครั้งโดยลิซันโดเดียวเปียโรนะครับ เป็นนักเตะที่ผมค่อนข้างจะเล่นเข้ามือเหมือนกันนะในแผ่นนี้แล้วก็เปิดโด่งๆไปไม่ถึงโรดี้ครับออกมาชกได้ ยังมาเข้าทางเจดี้คาบาคาแล้วก็ยิงสวนไปเลยด้วยเท้าซ้ายก็ยิงเพื่อให้บอลมันจบนะเพื่อไม่ได้โดนสวนนะผมนะ เพราะว่ามันเป็นจังหวะบังคับที่ต้องยิงนะถ้าไม่ยิงก็จะโดนสวนนะก็ยิงไป นะครับให้บอลมันตาย เอาละครับ เดียโก้คอสตาบอมยาวๆเลย ฟันได้โมงไม่ได้ได้โรดี้เอาโรดี้ไปเสียหายจังหวะนี้ครับโรดี้จะมาที่ โอวามามูดเหรอเอาอย่างได้อยู่ มาเดเบโรกินวูดอย่างได้อยู่ครับไปที่โรดี้ก่อนโรดี้เป็นแกนยาวไปเลยที่นูโน่แมนเดส สวยครับอิโมบี้ โตเรส เอาโตเรสยังขืนมาได้อยู่เอา ราฟินยามาจากไหนวะนะ ราฟินยาอีกทีครับผมสโก แทงไหมแทงเปล่าแทงเปล่าและแทงจริงๆคานาวาโลดักนิ่มมาช็อตนี้ ครับกินวูสมาที่เดเบโร รอกินวูดและกินวูดมาแล้วผมโอ้โหลิซันโดบาโตนี่มาจากไหนวะนะ โอ้ยเขียนยังได้อยู่ เดเบโรสวยครับคาบาคาวกินวูดต้องรอกินวูดไปแล้วกินวูดหนีไปได้กินวูดยังได้อยู่กินวูดสปีดเข้าไปอีกทีกินวูดไปแล้วไม่ใช่กินวูดจังหวะนี้ที่ซัดสองโอ้โหเดียวไปโรอีกทีโอ้โห กินวูดใช้ความสามารถเฉพาะตัวตรงนี้ลากเข้าไปเพราะว่าดิปปิ้งทาบูเรชั่นนะครับ มีของอยู่แล้วนะผมนะ แม่ ได้คำชมจากฟาเบลคาเปโลเลยครับผม เทรนาโนยาวมา เลยลึกมาถึงมามุสด้วยยิงป่ามามุสใหม่ยิงแบบนี้โรดี้ดักนิ่มครับเอาจ่ายแบบนี้ไม่ดีเลยโอบามามูสซัดเลยอันนี้เลยครับเขาเคลียร์ไปได้แต่ยังมาเข้าทางราฟินยา ยกมา โรเป้คือมาที่สโก โอ้โหมามุสคมสัตว์เหลือชนนี้ โอ้ฟันได้ไปประกบพัดนิดเดียวครับผมโดนเลยผมมามุสซัดโอ้โห คมกริบเลยฮะ ยาวๆไปไม่ถึงกินบูสซะด้วยครับ มาที่ปะเป้ มาที่ราฟินยา ยกมาที่มามูดโอ้โหมงชงได้ด้วยแต่ฟันได้ลูกนี้ไม่พลาดเลยครับผมเมื่อกี้พลาดมาแล้วนะ กินวูสมาที่เดเบโรเบิร์น 1-2 กันแล้วมาแล้วครับเลสโดเดียเบโรต้องรอกินบูสหน่อยรอกินบูสหน่อยแล้วโอ้โหตัดแบบ <coughs> โอ้โหเสียโคงมากเลยที่ผมเสียสมาธินี่ไม่ใช่อะไรนะแม่งมีรถมาประกาศหาเสียงครับโอ้โห แหม มาเฉยเลยปอนผมไม่ทำคลิปนั่งอยู่ตั้งนานครับแม่งไม่มาพอแบบผมทำคลิปปุ๊บมาปั๊บเลยครับผม เอาละมาโฟกัสเกมดีกว่ามามูซัดไกลตรงนี้หู super save เลยครับตรงนี้ เลส สวยครับโรดรียาวไปก็ไม่ถึงยิงก็มีราฟินยามาสกัดและจ่ายช่องนี้มามูดโอ้โหโอบามามูด2-1ยิงพลิกแซงเลยโดยโอบามามูดครับ โอ้โห คมกริบเลยครับและไม่ล้ำด้วยนะเพราะว่าเล่นหลังห้าแล้วมันมีตัวห้อยอยู่อย่าง เมื่อกี้น่าจะเป็นคานาวาโลนะเนี่ยข้อเสียของหลังห้าก็มีนะไม่ใช่แบบว่าจะอุดแน่นอย่างเดียวนะแต่หลังห้าข้อเสียก็มีนะครับ <coughs> ผมว่าหลัง5นี่ไม่ค่อยเหมาะกับผมนะผมต้องไปเล่นหลัง4แหละนะ <laughs> รู้ตัวเองก็มาสายไปครับผมมาดิแล้วโอ้โหกดผิดไอ้เหี้ยทำไมไม่ล็อกกินบูทวะ คาบาคาดักอยู่อย่าไปเลยโอเค หมดครึ่งแรกครับทีมเขาก็นำเราอยู่ด้วยสกอร์ 2-1 นะครับผมนะโดยมามูส2ลูกเลยคมมากเลยมามูสนะผมนะ แหม่ลูกแรกนี่อย่างคมอย่างเหนือเลยผมเดี๋ยวพยายามเพิ่มแสงนิดนึงครับ
Volunteers for each.
ป <coughs> รับทัศนวิสัยนะผมนะได้ส่งแลนโดทอสซาลงมาแทนเอสโมบี้แล้วก็เควินเดบรอยนะครับผมนะแทน อันนี้ไปเลยนะผมแล้วก็ส่งเอปอเป้ลงมาคู่กับเมสันกินบูสเลยนะครับผมนะอดีตดาวซันโวลีกเอิงกับ ดาวซันโวลีกเอิงปัจจุบันอย่างกินบูสนะผมอดีตดาวซันโวก็เอปอเป้นะ ใครจะสู้ยุคนั้นนะผมนะเอปอเป้แบบยิงถล่มทลายนะผมนะ <coughs> มาที่ไม่รู้จักเหมือนกันตัวนี้เป็นนักเตะอินโดนะแต่มีบิดเคอร์เลอร์ในตัวนะผมนะก็เอามาเล่นกันนะแรงผมอ่ะแต่โรม่าเคลียร์ไปก่อนสวยครับ
Number 17,
โอเค ทอสซา โอเคกิบูส
21,
ยก ไอ้ปอเป้ไปแล้วไปแล้วแต่โอ้โหเทนานูแม่งยื่นเท้ามาทันเฉยครับโอ้โหมาจากไหนวะน่ะ โอเคเลนโดซา สวยครับแล้วมาเข้าทางกินบูสกินวูดโอ้ยเลซันโดบาสโตนี่ครับร่างไหนครับเนี่ยไม่ได้สังเกตนะ ครับกะ มาที่โรดี้ ทอซา สวยทำชิงก่อนจังหวะนี้กินวูดพลิกโอ้โหแม่งรู้อีกว่าผมจะพลิกมาทางนี้อ่ะแล้วแม่งมาดักเลยอ่ะ <laughs> โอ้ดีช่วงนี้สโกทะลุมาแล้วปอสโกมีเวอร์จิฟันได้รออยู่เลยยกเข้ามาด้านในเอ็มปอเป้โอ้โห super save ของดารุชิโรนาดูมาครับผม โอ้จอจี้บุฟฟอจอจี้ดารุมาครับ โอ้โห เอาส่วนยาวมาไอ้ปอเป้คือมาก่อนแล้วที่เมนเดฟยาวไปที่ตอซาถึงหน้าโอเคแล้วเจอเสียบตรงนี้ไม่ฟาวและเสียบตรงนี้อีกทีฟาวเลยครับผม แม่ นี่แหละเปร่งสูงๆนะพอเริ่มนำก็จะออกลูกนิสัยเสียนะผมนะมันไม่ใช่นิสัยเสียหรอกมันเป็น เขาเรียกว่าไงนะ จังหวะของเกมเลยเพราะว่าแพทนี้มันฟาวยากนะผมนะ เดี๋ยวบอยหม่งชงเข้ามาด้านในเอ็มปอเป้พลิกกับตัวยิงโอ้โหไม่เข้ากรอบครับมาพูดกันต่อนะมันเป็นจังหวะเกมนะเพราะว่าแพทนี้มันปรับให้แบบการเสียบฟาวยากขึ้นนะมันก็เลยทำให้แบบเสียบบางจังหวะก็ไม่ได้โดนบอลเลยนะผมนะแต่ก็ไม่ฟาวนะครับ บางจังหวะนะโดนบอลนิดนึงนะแต่ว่าโดนคนเยอะกว่าก็ฟาวมันฟาวยากขึ้นนะแพทนี้นะครับ อินบูสไม่ถึงครับ เอาละครับจะสวนมายกเจ้ายาวมาเลยแต่ดราดี้คาบาคาวเอาคาบาคาวไอ้เซฟโอ้โหฟันได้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 อ้าว นาทีบีบหัวใจครับผมหูยเกือบโดนแล้วลูกนี้ดีว่า วันได้สปีดยังทันครับเกือบ 3-1 นะ 3-1 นี่ไม่น่าจะกลับมาได้แล้วนะ สวยครับคาวเดบรอย ยาวๆมาที่กินบูสกินวูสมาที่ทอสซาทอสซาออกไปก่อนเลยที่เมสันกินวูสกินวูดกินวูดรอนิดนึงแล้วเอาโหจ่ายช่องนี้สวยมากแล้วทะลุมาถึงคีเลนเอ็มปอเป้เอาก่อนเลยลูกนี้เอาแล้ว 2-2 ไปก่อนนะครับเกมรับ1โหลดแล้วเอาไม่อยู่ครับกินวูดมาแล้ว1 assist ครับ โอ้โหต้องเล่นหน้าต่ำเมื่อกี้นู้ผมว่าหน้าต่ำน่าจะ work กว่านะสไตล์เนี้ย เอาละครับ โรเบร์ตสันเปลี่ยนแกนมาที่เทนอาโนโอ้โหทีมกอนี่ใช้ วิงแบ็กซ้ายขวาเนี่ยเป็นของลิเวอร์พูลทั้งคู่เลยทั้งเทรนอาโนแล้วก็ เทรนอาโนแล้วก็แอนดรูโรเบร์ตสันนะ จังหวะนี้ยังไงครับ อ้าวจะบิดเคอร์เลอร์ฟานไดแม่งจ้องอยู่โรซาและจังหวะนี้รอและกรีนวูดทะลุหนีบาสโตนี่มาได้โอ้โหทะลุและทะลุไกลด้วยและเป็นเมสันกรีนวูดโอ้โหกดเต็มข้อครับ1ประตูมาเลยครับเมสันกรีนวูดครับผม เอาจนได้ครับ 3-2 พลิกแซงโดยเมสันกรีนวูดครับผม โอ้โหนี่แหละครับ เมสันกรีนวูดครับผม นักเตะซ้ายธรรมชาติขวาสิ่งแวดล้อมครับผมเอาเลยมาไอ้ปอเป้ตัดด้านในโอ้ไม่ตัดด้านในด้วยครับไหนเปิดยาวๆมาตรงนี้คานาวาโลเป้โอเคเดบรอยโอเคกินวูดกินวูดต้องรอเดบรอยเดบรอยจิ้ง 1-2 กันโอ้โหกินวูดตัวมาแล้วมันซึ่งกินวูดกินวูดกินวูดยังไงกินวูดล็อกหนึ่งจังหวะโอ้ไม่มี skill อะไรโอ้โหผมลืมว่ามันไม่มี skill double touch ไอ้เหี้ยจะไปช่วย double touch เหี้ยอะไรอ่ะ โอ้โหผมลืมไปเลยว่าไม่มี skill double touch นะผมนะ แต่เมื่อกี้ได้ double touch นะทะลุยาวเอาแล้วเดบรอยเดบรอยรอและจังหวะนี้ด้านหน้ามีมาโรโคและเป็นเมสันกินวูดและถึงด้วยโอ้โหกินวูด 4-2 ก็เหมา2เลย2ประตู1 assist โดยเมสันกินวูดครับผม โอ้โห เอา และก็กดออกไปตามระเบียบนะผมโอเคก็ฝากด้วยรายการโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเรานะก็สามารถมาดู live stream ผมได้ตั้งแต่1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมนะก็อาจจะมา late บ้างนะครับ50 นาทีเลยแบบนี้นะครับหรือว่ามาก่อนนะครับผมก็สามารถกดติดตามไว้ละกันนะครับผมนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปรีวิวเมสซี่กินบูนะมันๆเลยผมนะ